การกำเนิดดาวยิงคนใหม่แต่หน้าเก่า เดมเบเล่ร้อนแรงในลีกเอิง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสและวันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ นะครับ โดยในวันนี้ครับจะพาทุกท่านนะครับไปพูดคุยถึงเรื่องฟุตบอลในลีกเอิงกันบ้างครับ เพราะว่าฤดูกาลนี้ครับชื่อของอุสมานเดมเบเล่กองหน้าของทีมยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับถูกพูดถึงเป็นวงกว้างในฟุตบอลฝรั่งเศสครับหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงจนตอนนี้เองนั้นนะครับเขาก็พังงาดขึ้นเป็นดาวซัลโวของลีกเอิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็กลายเป็นความหวังใหม่ของทีมแม้ว่าเขานั้นจะไม่ใช่หน้าใหม่ในวงการฟุตบอลก็ตามครับโดยอุสมานเดมเบเล่นะครับเขาได้มีฟอร์มสุดโหดตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาแล้วนะครับเพียงแค่สี่นัดแรกของฤดูกาลนั้นเดมเบเล่ก็กดไปแล้วถึงแปดประตูครับสร้างสถิติที่น่าทึ่งในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นนะครับโดยเขาเนี่ยได้แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายในการจบสกอร์ครับทั้งการยิงในกรอบเขตโทษและลูกยิงไกลที่เฉียบคมครับมันแสดงให้เห็นถึงว่าเขานั้นมีเทคนิคครับความมั่นใจและความเฉียบขาดของกองหน้าที่อยู่ในช่วงพีคของอาชีพครับนอกจากฟอร์มจะดีในลีกแล้วนะครับในเวทียุโรปนั้นเขาก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับสิ่งที่ตอกย้ำความยอดเยี่ยมของเดมเบเล่นะครับคือผลงานในรายการอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโดยเฉพาะเกมสำคัญที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นพบกับลิเวอร์พูลครับซึ่งเขาเองนั้นนะครับก็ได้มีส่วนในการทำประตูและพาทีมเข้าผ่านสู่รอบต่อไปได้ครับซึ่งตอนนี้ทำให้มีหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปเริ่มจับตามองเขาอย่างจริงจังแล้วครับทีนี้เรามาดูคำถามที่หลายคนรอคำตอบกันบ้างนะครับเพราะว่าหากไปย้อนดูข่าวเก่าๆของเดมเบเล่สมัยที่ยังเป็นดาวรุ่งค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนาอยู่นั้นนะครับหลายคนก็มองว่าเขามีฝีเท้าที่ดีครับแต่ว่าไปไม่สุดเพราะว่าด้วยเรื่องของนิสัยนอกสนามครับหรือเรื่องของระเบียบวินัยที่มันไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าด้วยอายุของเขาที่เพิ่มขึ้นแล้วนะตอนนี้ครับความรับผิดชอบต่างๆครับมันก็ตามมาด้วยครับก็มาดูครับว่าเขาจะสามารถรักษาฟอร์มอันร้อนแรงแบบนี้ไว้ได้ตลอดฤดูกาลหรือไม่ครับและจะสามารถพาปารีสแซงต์แชร์กแมงครับประสบความสำเร็จทั้งในลีกเอิงและแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกันนะครับซึ่งหากเขานั้นนะครับยังยิงประตูได้ต่อเนื่องแบบนี้ครับก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่าอุสมานเดมเบเล่นั้นอาจก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของยุโรปและเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลของปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้ครับเราก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับอุสมานเดมเบเล่ครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากทุกท่านครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับเพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ เก้าสิบ นาทีเดี๋ยว อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันรอติดตามกันได้เลยนะครับ